ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามสิบสามอาชญากรรม อาการป่วยของชิหยินเหนียงนั้นหนักมากพระนางเริ่มไออย่างรุนแรงหลังจากกล่าวเพียงไม่กี่คำ หลี่เว่ยหยางเดินเข้าไปจับมือของมารดาเอาไว้แน่น ท่านแม่ นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เรียกชิหยินเหนียงว่าท่านแม่ ก่อนหน้านี้เว่ยหยางมีความสงบนิ่งอยู่ในใจมากพอสมควร แต่มาถึงตอนนี้มีหลายอย่างเกิดขึ้นในหัวใจมีทั้งความรู้สึกกังวลและความกลัว ฮูหยินใหญ่ต้องเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมในครั้งนี้อย่างแน่นอน หากเว่ยหยางมาถึงที่นี่ช้ากว่านี้หนึ่งชั่วโมงมีโอกาสที่นางจะมิได้พบมารดาผู้ให้กำเนิดของตนเองอีกต่อไป แม้ว่าซีอุยเอ๋อผู้ที่เป็นสาวใช้ของชิหยินเหนียงจะมีความรู้สึกตกใจมากแต่นางมิใช่ผู้ที่โง่เขลาเลย เมื่อได้เห็นสถานการณ์ที่เลวร้ายตรงหน้านางจึงรีบออกไปหากระเป๋าในทันที หลังจากนั้นซีอุยเอ๋อและไปจึงได้ช่วยกันยัดศพของแม่นมเจ้าใส่กระเป๋าและใส่หินหนักๆเข้าไปในกระเป๋าด้วย โชคร้ายที่ร่างของแม่นมเจ้ามีน้ำหนักมากเกินไปและยังมีน้ำหนักของหินเพิ่มเข้าไปอีก เด็กสาวรูปร่างบอบบางทั้งสองคนจึงไม่สามารถยกกระเป๋าใบใหญ่นั้นได้ เมื่อเห็นเช่นนี้หลี่เว่ยหยางจึงตัดสินใจช่วยเด็กสาวทั้งสองยกกระเป๋า มันต้องใช้พลังงานเป็นอย่างมาก จนถึงจุดที่เหนื่อยล้าสำหรับพวกเขาทั้งสามคนในการโยนกระเป๋าหนักลงไปในสนามหลังหน้าต่างนั้น เมื่อได้ยินเสียงกระเซ็นขนาดใหญ่ที่เกิดจากการโยนกระเป๋าลงไปในสนาม ทั้งสามคนจึงสบตากันและถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก รีบทำความสะอาดคราบเลือดในห้องให้หมด แม้แต่ชามซุปใบนั้นก็เอามันไปทิ้งด้วย พวกเจ้าต้องการดำเนินการอย่างรวดเร็วและรอบคอบที่สุดอย่าให้ผู้อื่นสังเกตเห็นได้เด็ดขาด หลี่เว่ยหยางกล่าวอย่างจริงจังขณะกำลังนั่งอยู่ด้านข้างชิหยินเหนียง ซึ่งสังเกตเห็นว่าในตอนนี้มารดามีอาการตัวสั่นเล็กน้อย ชิหยินเหนียงไม่เคยคิดเลยว่าเว่ยหยางจะเข้ามาช่วยนางในช่วงเวลาที่สำคัญ และทำให้ได้เห็นการกระทำที่เด็ดขาดของบุตรสาวตนเอง หลังจากทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติชิหยินเหนียงได้จับมือของเว่ยหยางเอาไว้แน่น รีบกลับไปยังห้องของตนเองเร็วเข้าอย่าอยู่ที่นี่อีกต่อไป แม่เกรงว่าเจ้าจะตกที่นั่งลำบากไปด้วย เมื่อมองไปที่ใบหน้าของมารดาหลี่เว่ยหยางจึงส่ายหัวอย่างดื้อดึง ไม่ข้ามีไปข้าจะอยู่กับท่านแม่ แม่นมเจ้าเป็นคนของฮูหยินใหญ่ ทันใดนั้นชิหยินเหนียงได้ไออีกครั้ง เว่ยหยางขยับเข้ามาใกล้ และลูบหลังนางอย่างแผ่วเบาพร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนว่า ท่านแม่มิต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับฮูหยินใหญ่ข้ามีวิธีจัดการกับนาง ชิหยินเหนียงส่ายหัวทันที ไม่ฮูหยินใหญ่มิใช่ผู้ที่เจ้าจะรับมือได้อย่างง่ายดาย หลี่เว่ยหยางพยักหน้าพร้อมกับลูบไล้ใบหน้าของมารดา และรู้สึกได้ว่าหน้าผากของชิหยินเหนียงร้อนขึ้นจึงหันไปหาซีอุยเอ๋อ ท่านแม่ของข้าป่วยเป็นอันใด ซีอุยเอ๋อตาแดงขึ้นและเริ่มมีน้ำตาคลอแต่ชีหยินเหนียงมองนาง พร้อมกับขยิบตาเพื่อเป็นการบอกว่ามิต้องกล่าวอันใด ในท้ายที่สุดซีอุยเอ๋อมิสามารถนิ่งเงียบได้อีกต่อไป คุณหนูสามชีหยินเหนียนใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก ตอนแรกเป็นเพียงหวัดแต่ไม่มีผู้ใดอนุญาตให้นางออกไปพบหมอ นางทานอาหารมิค่อยลง จากนั้นมินานต่อมาสุขภาพของหยินเหนียงก็เริ่มแย่ลง ลีเวยหยางดึงเงินห้าเหรียญออกมาและยัดมันเอาไว้ใต้หมอนของผู้เป็นมารดา ท่านแม่รับสิ่งนี้เอาไว้แล้วให้ซีอุยเอ๋อนำไปแลกเป็นเหรียญเล็กๆเพื่อเอาไว้ซื้อยา ชีหยินเหนียงปฏิเสธทันทีโดยไม่ต้องคิด อันที่จริง แม่ต้องเป็นฝ่ายให้เจ้า แม่จะรับเงินของเจ้าเอาไว้ได้อย่างไร หลังจากกล่าวเช่นนั้น นางจึงถอดกำไลหยกที่ข้อมือและมอบให้เว่ยหยางทันที ในสายตาของชีหยินเหนียงมีเพียงความห่วงใยและความรักที่มาจากส่วนลึกภายในหัวใจ ดวงตาของเว่ยหยางเริ่มลุกเป็นไฟขณะที่ส่ายหัว ท่านแม่ท่านย่าใหญ่ชอบข้ามาก เงินทั้งหมดนี้นางเป็นผู้มอบให้ข้าเอง ตอนนี้ข้ามีชีวิตที่สุขสบายมาก ดังนั้นท่านไม่ต้องกังวล ชีหยินเหนียงพยักหน้าขณะที่นางระงับความต้องการที่จะกอดบุตรสาวของตนเองและร้องไห้ออกมา นางกล่าวพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาว่า เว่ยหยางแม่ขอโทษทั้งหมดเป็นเพราะความไร้ประโยชน์ของแม่ ท่านแม่ผู้ใดที่ทำให้ท่านต้องกลายเป็นเช่นนี้ สักวันข้าจะจัดการกับมันเอง น้ำเสียงของเว่ยหยางเย็นชาและซ่อนความร้ายกาจเอาไว้ คำกล่าวเหล่านั้นมันมิสมควรที่จะเป็นคำกล่าวของเด็กสาวอายุสิบสามปี ชีหยินเหนียงมีอาการตื่นตระหนกและรีบใช้มือปิดปากของเว่ยหยางในทันที ซีอุยเอ๋อเป็นคนสนิทที่ไว้ใจได้ของนาง และไปจือก็สามารถไว้วางใจได้เช่นเดียวกันแต่ถึงกระนั้น เจ้าต้องมิกล่าวเรื่องไร้สาระเช่นนี้อีก ความฝันของแม่ขอเพียงให้เจ้าเติบโตขึ้นแต่งงานกับคนที่ดี และมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขสิ่งนี้คือสุดยอดปรารถนาของแม่ เรื่องการแก้แค้นนั้นอย่าได้คิดเรื่องนี้อีกต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีชีวิตที่สงบสุขและเรียบง่าย เว่ยหยางรู้สึกถึงอารมณ์ที่รุนแรงในตัวนางแต่ไม่สามารถกล่าวอันใดออกมาได้ ชีหยินเหนียงกำลังจะกล่าวต่อแต่ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงแปลกๆป๋อม เสียงดังกล่าวทำให้ชีหยินเหนียงหน้าซีดลงในทันที และมีความรู้สึกหวาดกลัว ราวกับว่านางมิเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน นางจับร่างของเว่ยหยางแน่นขึ้น เว่ยหยางเจ้าได้ยินเสียงนั้นหรือไม่ แม่นเจ้าฟื้นคืนชีพแล้วหรือ ซิอุยเอ๋ออุทานออกมาด้วยความตกใจ หลี่เว่ยหยางลุกขึ้นจากเตียงในทันที ข้าจะไปดูเอง นางรีบก้าวเดินไปยังหน้าต่างและจ้องมองไปที่สบัวนั้น และได้สังเกตเห็นว่าบริเวณด้านหลังของหินมีเงาของคนผู้หนึ่งอยู่ จากนั้นมีก้อนหินขนาดเล็กตกลงไปในสนามทำให้เกิดเสียงดัง ป๋อม นางหันกลับมาและยิ้มกว้างให้กับมารดาพร้อมกับกล่าวว่า ท่านแม่มิต้องกังวลเป็นเสียงของหินก้อนเล็กๆที่หล่นมาจากสวนหินข้างสนามเท่านั้นเอง หลังจากครุ่นคิดสักครู่หลี่เว่ยหยางจึงมั่นใจว่ามีคนยืนอยู่เบื้องหลังสวนหินแต่มันจะเป็นผู้ใด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามสิบสี่จมน้ำ เว่ยหยางเกิดความสงสัยขึ้นในใจทันทีว่า ในตอนที่พวกนางโยนกระเป๋าที่ใช้ใส่ร่างของแม่นมเจ้าลงไปในสนามคนผู้นั้นได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เว่ยหยางจึงจับมือของชิหยินเหนียงพร้อมกับกล่าวว่า ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว และจะกลับมาเยี่ยมท่านอีก แม้จะมิต้องการอยู่ห่างจากบุตรสาวแต่ชิหยินเหนียงก็รู้ดีว่า ต้องทำตามที่เว่ยหยางกล่าวนางจึงกล่าวเตือนว่า ระวังตัวด้วย หลี่เว่ยหยางรู้อยู่แล้วว่าฮูหยินใหญ่กำลังจะพาหลี่เสี่ยวหรันมาที่นี่ ด้วยเหตุนี้นางจึงต้องเตรียมตัวสำหรับการเล่นละครครั้งต่อไป แต่นางมิต้องการเปิดเผยเรื่องนี้ให้ ชิหยินเหนียงทราบ ก่อนจะออกจากหนานหยวน เว่ยหยางได้สั่งให้ซีอุยเอ๋อดูแลชิหยินเหนียงให้ดี จากนั้นนางจึงกลับไปที่ห้องพักพร้อมกับไปจื่อและได้เดินผ่านสบัวซึ่งอยู่ติดกับสวนหินที่งดงามนั้น จากจุดนี้เมื่อมองไปยังตำหนักหนานหยวนสิ่งที่สามารถเห็นได้มีเพียงวัชพืช และต้นหญ้าที่สูงเกือบจะถึงเอวของคนปกติ นอกจากนั้นมิสามารถเห็นอันใดได้อย่างชัดเจน ดังนั้นจึงเป็นไปมิได้เลย ที่จะผู้ใดจะเห็นกระเป๋าใบนั้นถูกโยนลงไปในสนาม เว่ยหยางจึงถอนหายใจออกมาอย่างแรงด้วยความโล่งงอกเมื่อรู้ว่าความลับนั้นยังคงปลอดภัยอยู่ ทันใดนั้นได้มีเสียงร้องครางของผู้ใดสักคนหนึ่งดังขึ้น สายตาของพวกนางจึงมองตามเสียงนั้นไป และสิ่งที่พวกนางเห็นก็คือเด็กชายตัวน้อย ซึ่งมีอายุประมาณเพียงเก้าขวบกำลังถูกจับตัวเอาไว้โดยผู้หญิงสองคน เว่ยหยางและสาวใช้จึงค่อยๆนั่งลงข้างพุ่มไม้และแอบดูเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ตรงหน้าอย่างตั้งใจ หนึ่งในสองคนนั้นกำลังบีบคอเด็กผู้นั้นอย่างโหดเหี้ยมทำให้เด็กชายดิ้นทุรน ทุรายอย่างรุนแรง ทันใดนั้นผิวของเขาได้เปลี่ยนเป็นสีขาวซีดอย่างรวดเร็ว ผมสีดำสนิทของเขายุ่งเหยิงแขนและขาของเขาหมดเรี่ยวแรงลงไปในทันที หลี่เว่ยหยางผงะด้วยความรู้สึกตกใจ จากนั้นไปจือได้กระซิบที่หูของนางว่า คุณหนูนั่นคือบุตรบุญธรรมของสะใภ้สาม เว่ยหยางรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินเช่นนั้น หลี่มินเต๋อเป็นบุตรบุญธรรมของ โจชิผู้ซึ่งเป็นสะใภ้สาม เมื่อเจ็ดปีที่แล้วท่านอาสามผู้ที่มีชื่อว่าหลี่เสี่ยวเหอสุขภาพมิค่อยแข็งแรง และต้องเสียชีวิตลงเนื่องจากอาการเจ็บป่วย พวกเขามิมีทายาทไว้สืบสกุล ดังนั้นข่าวของโจชิที่กำลังมองหาบุตรบุญธรรมจึงแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความช่วยเหลือของท่านย่าใหญ่ นางจึงนำโจหมินเต๋อซึ่งเป็นบุตรชายของญาติห่างๆมาเลี้ยง และรับเขาเป็นบุตรบุญธรรม แผนการดังกล่าวมีไว้เพื่อให้เด็กได้รับทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากจากโจชิ รวมทั้งทรัพย์สินทั้งหมดของหลี่เสี่ยวเหอด้วย หลังจากนั้นฮูหยินใหญ่จะมีความคิดที่จะกำจัดเด็กคนนี้ เพื่อให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในทรัพย์สมบัติของตระกูลหลี่น้อยลง เหวินชิ ผู้ซึ่งเป็นสะใภ้คนที่สองมีความคิดเดียวกันนั้นอยู่ในใจเช่นกัน จึงเป็นผลให้ฮูหยินใหญ่และเหวินชิบาดหมางกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ว่าโจชิจะมีความอ่อนโยนและจิตใจดีแต่นางมิใช่ผู้ที่มีนิสัยขี้ขลาด เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้โจชิจึงโกรธเคืองฮูหยินใหญ่และเหวินชิ กล่าวอีกในหนึ่งลีหมินเต๋อผู้นี้เป็นเสี้ยนหนามในสายตาของฮูหยินใหญ่ ดวงตาของไปจึงมีความหวาดกลัวและสั่นไหวขณะที่หลี่เว่ยหยางกำลังครุ่นคิดและลังเลใจว่าจะช่วยเขาได้อย่างไร ตรงหน้ามีผู้หญิงถึงสองคน ดังนั้นนางคงมิโง่เขลาถึงขั้นที่จะออกไปเผชิญหน้ากับหญิงสาวเหล่านั้น มิกี่อึดใจต่อมา เด็กชายผู้นั้นก็มิได้ดิ้นรนอีกต่อไป ศีรษะของเขาเอียงไปข้างหนึ่งซึ่งดูเหมือนกับคอของนกกระเรียนที่ห้อยตกลงมาในตอนที่มันตายแล้ว หนึ่งในหญิงสาวสองคนนั้นหัวเราะอย่างเย็นชา โยนเขาลงไปในสนาม เราจะบอกกับผู้อื่นว่าเขาเสียการทรงตัวจึงตกลงไปในน้ำและจมน้ำตาย เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้แล้ว ในที่สุดหลี่เว่ยหยางก็ได้เข้าใจทุกอย่างนี้คือเหตุผลที่ทำให้เด็กผู้น่าสงสารต้องเสียชีวิตในชาติที่แล้ว คงเป็นเรื่องนี้กระมัง ที่ทำให้โจชิทำตัวเหินห่างจากทุกคนและกลายเป็นผู้ที่มิชอบเข้าสังคม นางต้องได้รับความบอบช้ำจากเหตุการณ์ที่เลวร้าย ร่างที่หมดสติของเด็กชายถูกโยนลงน้ำ ในตอนนี้สามารถมองเห็นเพียงแค่เสื้อผ้าไหมสีแดงของเขาลอยอยู่บนผิวน้ำก่อนที่จะจมลงอย่างช้าๆ ขณะนี้หญิงทั้งสองคนนั้นยังยืนอยู่และเฝ้าดูจนกระทั่งร่างของเด็กน้อยจมดิ่งลงไป หนึ่งในนั้นมองไปบริเวณโดยรอบจะได้แน่ใจว่ามิมีผู้ใดอยู่ใกล้บริเวณนี้เพื่อดูการกระทำของพวกนาง เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วผู้หญิงทั้งสองคนจึงเดินจากไปในที่สุด จากนั้นไปจือจึงคว้ามือของเว่ยหยางด้วยความตื่นตระหนก เสี่ยวเจียตอนนี้เราควรทำอย่างไรดี ชี่หยินเหนียงและหลี่หมินเต๋อสองคนนี้ถูกสังหารอย่างต่อเนื่องในวันเดียวกัน ราวกับว่าเหตุการณ์ทั้งสองนี้มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเว่ยหยาง ทันใดนั้นเองหลี่เว่ยหยางได้รีบลุกขึ้นยืนโดยมิได้กล่าวอันใด จากนั้นจึงถอดรองเท้าแล้วกระโดดลงไปในสนามนั้นทันที ไปจือรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากจนทำอันใดไม่ถูกและมิทันได้คว้าตัวของนายหญิงน้อยเอาไว้ เพราะคาดมิถึงว่านางจะกระโดดลงไป สิ่งที่ทำได้เพียงอย่างเดียวในตอนนี้ก็คือ การยืนเฝ้าดูผมยาวสีดำค่อยๆจมหายลงไปใต้ผิวน้ำจนมิเหลืออันใดเลย ตอนที่สามสิบห้าน้องชาย สิ่งที่ทำได้เพียงอย่างเดียวในตอนนี้ก็คือการยืนเฝ้าดูผมยาวสีดำค่อยๆจมหายลงไปใต้ผิวน้ำจนไม่เหลืออันใดเลย เมื่อภาพนี้ปรากฏขึ้นตรงหน้าไปจือจึงตื่นตระหนกเป็นอย่างมากจนแทบจะเป็นลมล้มทั้งยืน แต่โชคดีที่มิได้เป็นไปตามที่คาดคิดไว้มิกี่อึดใจต่อมาหลี่เว่ยหยางได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำอีกครั้ง พร้อมกับลากเอาร่างของหลี่หมินเต๋อขึ้นจากก้นซะด้วย แม้ว่าหลี่หมินเต๋อจะยังเด็กแต่เขาก็เป็นผู้ชาย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากสำหรับเว่ยหยางที่จะดึงตัวเขาขึ้นมา หากนางคลายมือที่จับเขาเอาไว้แม้เพียงเล็กน้อยร่างของหมินเต๋อก็อาจจะหลุดร่วงลงไปในน้ำได้ ไปจือรีบวิ่งเข้าไปช่วยในทันทีจากนั้นทั้งสองคนจึงช่วยกันลากเขาขึ้นมาบนฝั่ง หลี่เว่ยหยางใช้มือแตะที่บริเวณหน้าอกของเขา ตัวยังอุ่นอยู่ จากนั้นเธอก็เริ่มใช้ทักษะทั้งหมดที่เคยเห็นชาวบ้านใช้ในการช่วยชีวิตผู้จมน้ำขั้นตอนแรกนางกดหน้าอกของเขาสองครั้งแล้วใช้เข่ากดลงที่บริเวณท้องของเขา หลังจากนั้นมินาหลี่หมินเต๋อซึ่งหมดสติเพราะหายใจไม่ออกได้กลับมาหายใจได้อีกครั้ง เมื่อไอสองครั้งเขาจึงพ่นน้ำในช่องปอดออกมาและได้สติกลับคืนมา ในที่สุดเขาก็หายใจอีกครั้งแล้วหลี่เว่ยหยางถอนหายใจออกมาอย่างโล่งงอกหลี่หมินเต๋อหันหน้ามาดวงตาของเขาเป็นสีดำเข้ม แต่ยังคงสดใสและเป็นประกายเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า เขามีขนตายาวและหนาเป็นแพรซึ่งยังคงเปียกเพราะมีหยดน้ำเกาะอยู่หลี่เว่ยหยางสะดุ้งทันทีเมื่อสังเกตเห็นว่ารูปลักษณ์ของเขานั้นสง่างามยิ่งกว่าเด็กชายผู้ใดที่เคยได้พบเห็น ดวงตาของเขามีเสน่ห์และดึงดูดใจแม้ว่าเขาจะมิได้ยิ้มก็ตาม เขามีผิวเรียบเนียนเหมือนกระเบื้องเคลือบชั้นดี หากเขาเป็นเด็กผู้หญิงจะต้องเป็นคู่แข่งคนสำคัญด้านความงามกับหลี่จางเล่ออย่างแน่นอน แม้ว่าในตอนนี้เขาอาจจะอายุเพียงแค่สิบขวบก็ตาม ดวงตาใสเป็นประกายของเขาช่างไร้เดียงสาและเหมือนว่าเขากำลังต้องการที่จะกล่าวอันใดบางอย่าง แต่ถูกหลี่เว่ยหยางขัดจังหวะการกล่าวโดยการใช้มือปิดปากของเขาในทันที อย่าส่งเสียงดัง หากเจ้าส่งเสียงดังข้าจะปล่อยเจ้าไว้ที่นี่คนเดียว ไปจือตัวสั่นเสียงของคุณหนูสามฟังดูเหมือนว่านางเป็นโจรและกำลังจะขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น หลี่เว่ยหยางสังเกตเห็นว่าหลี่หมินเต๋อดูมึนงงมากเพียงใดขณะที่เขาจ้องมองมายังนาง นางเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของเขามันช่างขาวนุ่มราวกับปุยฝ้าย ข้าคือพี่สามของเจ้ามีชื่อว่าหลี่เว่ยหยาง ขณะที่กล่าวนั้น นางให้ไปจือถอดเสื้อคลุมออกมา จากนั้นจึงถอดเสื้อคลุมที่เปียกชื้นของหลี่หมินเต๋ออกและให้หมินเต๋อสวมใส่เสื้อคลุมของไปจือแทน แต่ทันใดนั้นเว่ยหยางได้สังเกตเห็นว่าเขามีหยกรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพร้อมเชือกสีแดงสวมรอบคออยู่ หลี่หมินเต๋อนั่งนิ่งจ้องมองนางด้วยแววตาของความสับสน หลี่เว่ยหยางจ้องมองเขายิ่งจ้องมองใบหน้านั้นนานเท่าใดก็ยิ่งหลงไหลในความงดงามมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามนางคว้าคอเสื้อของเขาพร้อมกับกล่าวว่า กลับไปเล่าให้ท่านแม่ของเจ้าฟังว่า ฮูหยินใหญ่ต้องการที่จะฆ่าเจ้า และพี่สามได้ช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้เข้าใจหรือไม่ สิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นการข่มขู่และคุกคามเสียงของไปจะติดอยู่ในลำคอ ขณะที่จ้องมองภาพตรงหน้าด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง หลี่เว่ยหยางจ้องไปที่หลี่หมินเต๋อ อย่างตั้งใจนางกำลังจะปล่อยให้เขากลับบ้านไป แต่หลี่หมินเต๋อผู้ซึ่งผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาสดๆร้อนๆจึงกลัวการถูกทอดทิ้งมากที่สุด ในขณะนี้เขาเอื้อมมือไปจับชายเสื้อของนางและเหวี่ยงแขนไปโอบรอบลำตัวของนางอย่างรวดเร็ว พี่สาม ความรู้สึกอบอุ่นห่อหุ้มหัวใจของเว่ยหยางในทันทีนอกจากน้ำเสียงที่อ่อนลงแล้ว ก็รู้สึกเงอะงะ ครู่ต่อมาในที่สุดนางจึงกอดหลี่หมินเต๋อกลับ เขาช่างเป็นเด็กที่น่ารักมากเด็กผู้นี้ทำให้นางนึกถึงบุตรชายของตนเองในชาติที่แล้วเขามักจะทำเช่นนี้กับนางเสมอ ทุกครั้งที่เขาเห็นนางเขาจะรีบวิ่งเข้ามาหา ความรู้สึกในตอนนี้มันช่างเจ็บแปลบไปถึงขัวหัวใจ นางหยิกแก้มของหลี่หมินเต๋ออย่างแผ่วเบาก่อนที่จะลูบไล้ด้วยความเอ็นดูหลี่หมินเต๋อยังเด็กมากเขานั่งนิ่งเงียบและปล่อยให้พี่สาวแปลกหน้าผู้นี้หยิกแก้มจนใบหน้าของเขาแดงช้ำไปจื้อขมวดคิ้วจากนั้นจึงกระแอมเสียงดังหลี่เว่ยหยางจึงสะดุ้งและปล่อยมือออกจากหลี่หมินเต๋อ นางเตือนหลี่หมินเต๋อว่า เจ้ามิจ้องกลัวอันใดอีกต่อไปแล้วจำไว้ว่าในอีกมิกี่ชั่วโมงข้างหน้าเจ้ามิควรปรากฏตัวต่อหน้าผู้อื่น ปล่อยให้พวกเขาคิดว่าเจ้าได้ตายไปแล้ว ห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าวันนี้เกิดอันใดขึ้นบ้างนอกจากท่านแม่ของเจ้า เว่ยหยางกล่าวพร้อมกับใช้มือจับที่ไหล่ของเด็กชายอย่างจริงจังเล็บของนางจิกเข้าไปที่ไหล่ของเขา และดวงตาของนางเป็นประกายลุกไหม้ด้วยเปลวไฟที่ร้อนแรง ภายใต้การจ้องมองที่ร้อนแรงนั้น หลี่หมินเต๋อซึ่งกำลังอยู่ในอาการตกตะลึง จึงเกิดความรู้สึกสับสนในหัวใจเป็นอย่างมาก เขาจึงพยักหน้าโดยมิทันรู้ตัวหลี่หมินเต๋อเดินออกไปอย่างระมัดระวังพร้อมกับลากเสื้อตัวโคร่งของไปจือไปด้วย เขาฉลาดที่เลือกถนนที่มิมีผู้ใดใช้เมื่อเห็นเช่นนี้ หลี่เว่ยหยางจึงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจในความมีไหวพริบของเขา เมื่อครู่นี้ในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดเขาแกล้งทำเป็นหมดสติ เพื่อให้ผู้หญิงทั้งสองนั้นคิดว่าเขาได้ตายไปแล้วเขาช่างเป็นเด็กที่ฉลาดเสียจริงๆไปจือก้าวเดินไปข้างหน้าสองสามก้าวก่อนที่อุทานออกมาด้วยเสียงอันดัง หลี่เว่ยหยางสังเกตเห็นสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน ในพงหญ้ามีนกกระเรียนสีขาวนอนตายอยู่ ในแคว้นต้าหลี่นกกระเรียนขาวถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีพวกมันล้ำค่าและหายากมาก แม้แต่บ้านตระกูลหลี่แห่งนี้ก็มิเคยมีนกกระเรียนสีขาวมาก่อนแต่นี่เป็นนกกระเรียนที่ตายไปแล้ว รอยยิ้มที่เยือกเย็นเกิดขึ้นบนใบหน้าของหลี่เว่ยหยาง จากนั้นนางจึงรีบขุดหลุมอย่างรวดเร็วและฝังนกกระเรียนขาวให้ลึกที่สุด ตอนที่สามสิบหกหายไปไหน รอยยิ้มอันเยือกเย็นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลี่เว่ยหยางอย่างชัดเจน จากนั้นจึงรีบขุดหลุมในทันที และฝังนกกระเรียนขาวตัวนั้นลงไปให้ลึกที่สุด เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วในตอนนั้นได้มีลมแรงพัดผ่านมาทำให้ไปจึงมีอาการตัวสั่น คุณหนู ตอนนี้เราควรทำอย่างไรดีหลี่เว่ยหยางครุ่นคิดสักครู่แล้วจึงกล่าวว่า กลับไปนำเสื้อผ้ามาให้ข้าเปลี่ยนหนึ่งชุด เอาเป็นชุดที่ใส่ในชีวิตประจำวัน และอย่าลืมต้องระวังตัวและอย่าส่งเสียงดังเด็ดขาดเกรงว่าจะเป็นที่สงสัยของผู้ใดบางคน ไปจือพยักหน้าตอบรับ เมื่อเห็นว่าไปจือเดินจากไปแล้วหลี่เว่ยหยางจึงซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้บริเวณนั้น เมื่อโยนสายเบ็ดที่มีเหยื่อลงไปแล้วเห็นได้ชัดว่าถึงเวลาที่ต้องตวัดมันขึ้นมา นางรู้ว่าผู้คนเหล่านั้นกำลังจะมาถึงในมิช้า ในขณะนี้ฮูหยินใหญ่และหลี่เซียวรันพร้อมกับคุณหนูห้า หลี่ฉางซีกำลังเดินไปยังตำหนักหนานหยวน ท่านพี่ ตอนนี้มีนกกระเรียนสีขาวบินผ่านบ้านของเรา และกำลังมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบด้านหลังหนานหยวนท่านต้องรีบดูมัน ฮูหยินใหญ่กล่าวพร้อมกับหัวเราะอย่างร่าเริงหลี่เซียวหรันพยักหน้าเพราะสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีหลี่ฉางซียิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความสุขเช่นกัน เพียงแค่นึกถึงความโชคร้ายที่กำลังรอหลี่เว่ยหยางก็เพียงพอที่จะทำให้นางรู้สึกตื่นเต้นแล้ว เมื่อเดินมาได้เพียงครึ่งทางจึงเห็น ฮัวเหมยวิ่งเข้ามาจากถนนด้านข้างด้วยสีหน้าตื่นตระหนก เจ้าเป็นสาวใช้ของคุณหนูสามิใช่หรือแล้วมาทำอันใดที่นี่หลี่ฉางซีตะโกนถามขึ้น มีความรู้สึกสับสนและกระวนกระวายใจอยู่บนใบหน้าของฮัวเหมย นางต้องการบอกกล่าวกับฮูหยินใหญ่ว่าหาตัวคุณหนูสามมิพบ บางทีคุณหนูสามอาจไปตำหนักหนานหยวนก่อนเวลาแต่นายท่านอยู่ที่นี่ ฮัวเหมยจึงมิกล้ากล่าวอันใดออกมาหลี่ฉางซีมิสามารถอดทนรอได้อีกต่อไปแล้วจึงเร่งเร้า พี่สามอยู่ที่ใดเจ้าควรไปตามหานางให้พบ ก่อนหน้านี้ฮัวเหมยได้รีบไปหาฮูหยินใหญ่เพื่อแจ้งข่าว และในตอนที่นางกลับมาคุณหนูสามก็มีได้อยู่ในห้องพักของนางแล้ว ตอนนี้จึงรู้สึกตกใจ และกล่าวออกมาด้วยความกลัวว่า บ่าวเผลอกล่าวถึงอาการป่วยของ ชีหญิงเหนียงนางคงต้องการที่จะไปเยี่ยมบ่าวเออบ่าว ใบหน้าของหลี่เสี่ยวหรันแสดงถึงความโกรธเคืองในทันทีขณะที่เขากล่าวกับ ฮูหยินใหญ่ว่า เด็กผู้นี้ไม่รู้ว่ากฎคืออันใดแม้ว่านางต้องการที่จะไปเยี่ยมอย่างน้อยก็ควรบอกกล่าวกับเจ้าก่อน ฮูหยินใหญ่ยิ้มอย่างร่าเริงดูเหมือนเทพธิดาแห่งความเมตตา ท่านพี่เด็กผู้นี้จากไปนานมากจนเข้าใจได้ว่านางอาจจะมิรู้กฎและระเบียบการของที่นี่หลี่เสี่ยวหรันตะคอกด้วยเสียงอันดังเขามีความมิพอใจหลี่เว่ยหยางเป็นอย่างมาก นางมิเพียงเกิดในเดือนที่โชคร้ายอย่างเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นแต่ยังมิสำรวมพฤติกรรมของตนเองอีก แม้ว่าต้องการที่จะไปเยี่ยมมารดาอย่างน้อยก็ควรกล่าวอันใดกับฮูหยินใหญ่บ้างไร้ระเบียบวินัยสิ้นดี ดวงจันทร์ได้โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้วและตอนนี้กำลังสาดแสงลงมายังขบวนผู้คนด้านล่าง หลังจากหยุดชะงักไปสักครู่หลี่เสี่ยวหรันมิได้ลืมจุดประสงค์ในการมาที่นี่ เขาจึงค่อยๆเดินย่องไปยังทะเลสาบและจ้องมองไปที่น้ำใสซึ่งสะท้อนให้เห็นดวงจันทร์อีกดวงบนผืนน้ำ สิ่งที่ได้เห็นมีเพียงป่าหญ้าที่สูง และมิเห็นแม้แต่เงาของนกกระเรียนขาวเลย สีหน้าของเขาแสดงอารมณ์ผิดหวังและเศร้าใจเล็กน้อย เจ้ากล่าวว่ามีนกกระเรียนขาวอยู่บริเวณนี้มิใช่หรือมิเห็นมีสักตัว แม้แต่ฮูหยินใหญ่ก็รู้สึกแปลกใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน เพราะนางได้สั่งให้ผู้ใดบางคนนำนกกระเรียนสีขาวมาวางไว้ที่จุดนี้เพื่อให้เห็นได้อย่างชัดเจน แต่เหตุใดจึงไม่เห็นมันเลยอย่างไรก็ตามนางยังคงอยู่ในอาการสงบและเยือกเย็น บางทีตอนนี้มันอาจจะมืดแล้ว และมันคงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่าหญ้านี้ อารมณ์ของหลี่เสี่ยวหรันผ่อนคลายขึ้นขณะที่เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย เขากำลังจะหันหลังและเดินกลับไป แต่ทันใดนั้นแม่นมผู้ตื่นตระหนกก็พุ่งตัวเข้ามาหาพวกเขา และด้านหลังนางยังมีคนอีกสามสี่คนวิ่งตามมา ในมือของสาวใช้แต่ละคนถือตะเกียงและมีท่าทีตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก คุณชายหมินเต๋อคุณชายหมินเต๋อพวกท่านเห็นเขาบ้างหรือไม่ ผู้หญิงใหญ่แกล้งแสดงอาการวิตกกังวลขณะที่พยายามระงับความรู้สึกมีความสุขเอาไว้ภายใน เจ้าเป็นแม่นมของหมินเต๋อมิใช่หรือเกิดอะไรขึ้น เจ้าจึงออกมาตามหาตัวเขาที่นี่ ในตอนนี้ไม่มีผู้ใดให้ความสนใจกับเรื่องนกกระเรียนขาวแล้ว เพราะมีสิ่งที่น่าสนใจกว่านั่นก็คือหลี่หมินเต๋อหายไปไหน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ